ช่วงสายๆของวันนี้นะครับ คุณอีลอนนะครับได้ทำการเปิดตัว AI ตัวใหม่ของเขานะครับ ชื่อว่า Grok นะครับ ซึ่งถือว่าเป็น AI ที่ใหม่ที่สุดในโลกตอนนี้นะ แล้วก็เคลมว่าเก่งมากนะครับ นี่คือสิ่งที่เขา เคลมไว้นะครับนะ เก่งแค่ไหนนั้นเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ ก่อนที่เราจะรับชมนะ อาจารย์ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ความรู้ดีๆนี้ให้กับเพื่อนด้วยนะครับ โอเคครับ ก็อย่างที่จะเล่าให้ฟังครับว่าวันนี้มีการเปิดตัว AI ตัวใหม่นะครับที่ชื่อว่า Grok นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันว่าไอตัว Grok เนี่ยนะครับเขาเก่งในบริบทของไทยไหม มีความปลอดภัยไหม เขาสามารถสร้างรูปภาพสวยๆ แบบที่อาจารย์โชว์ออกมานี้ได้อย่างไรนะครับ และรวมถึงเขาสร้างวิดีโอต่างๆ ได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามารับชมนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ ล็อกอิน Google ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ จากนั้นนะฮะ เราก็ลองพิมพ์ค้นว่า Grok AI นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เราก็จะเจอตัวเว็บไซต์แรกนะครับ ก็สามารถเข้าได้เลยนะครับ แบบนี้ก็ได้ นะครับ เราจะเข้าผ่านทางเว็บไซต์ x.ai ก็ได้นะครับ หรือเราจะเข้าผ่านทาง grok.com แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะพาเข้าตัว grok.com ดีกว่านะครับ จะเข้าง่ายกว่านะครับ นี่คือหน้าจอแรกครับที่เราเห็นนะฮะ เข้ามาก็จะเจอแบบนี้เลย สิ่งแรกเลยนะครับทำการลงทะเบียนนะครับ โดยการกดปุ่ม sign in เข้าไปนะครับ User ใหม่ก็ต้องกด sign in นะครับ จากนั้นครับตัว Grok จะให้เราทำการลงทะเบียนโดยผ่านทาง แล้วแต่เราสะดวกนะครับ ตรงนี้ขอเป็น continue with Google แล้วก็เลือก Account ของเรานะครับ กดดำเนินการต่อ รออึดใจเดียวครับ เราจะเจอหน้าจอแรกนะครับ อันนี้ก็คือหน้าจอแรกของตัว Grok เลยนะครับ ก็เป็นหน้าจอที่เรียบง่ายนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะรับคำสั่งจากเราเลยนะครับ คราวนี้ครับตัวโมเดลที่ Grok เปิดให้บริการนะครับ ก็คือเป็น Grok 2 นะครับ เป็นโมเดลเดียวนะครับ แล้วก็ มีการอนุญาตให้ค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตได้นะครับนะ โอเค คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาทำการ ใส่ prompt แบบนี้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์อยากรู้ว่าเขารู้บริบทของคนไทยมากน้อยแค่ไหนนะ จะลองสอบถามจาก 10 อันดับวัดไทยที่มีชื่อเสียงมากที่สุดนะครับ พร้อมให้เขาบอกแหล่งที่มาของข้อมูลด้วยกดส่งเลยนะครับ เขาจะเริ่มค้นข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มตอบคำถามเรามานะครับ เดี๋ยวลองดูครับว่า วัดไทยที่พวกเรารู้จักกันเนี่ย เขาจะมีข้อมูล วัดที่เราคุ้นเคยไหมนะครับ ตอนนี้ก็ตอบมา วัดพระแก้วนะวัดพระเชตุพนนะครับ วัดอรุณนะครับ วัดภูเขาทอง วัดไตรมิตรนะครับ วัด อ๋อมีแต่วัดดังๆทั้งนั้นเลยนะครับ ใช้ได้นะครับ วัดพระธาตุดอยสุเทพ นะครับ วัดป่าสว่างบุญนะครับ โอเคเลยนะครับ ถือว่าเขาเข้าใจเรื่องของวัดวาอารามนะครับ ในประเทศไทยนะ ถือว่าใช้ได้นะครับ ใช้ได้ อันนี้ก็ถือว่าให้ผ่านนะครับนะ ให้ผ่านเลยนะครับ เดี๋ยวลอง prompt ต่อไปนะครับ ก็จะลอง ขอเป็นข้อมูลเกี่ยวกับของคนไทยนะครับ เป็น 10 อาหารไทยที่มีชื่อเสียงที่คนทั่วโลกรู้จักนะครับ แล้วก็ให้เขาบอกแหล่งที่มา แล้วก็ให้เขาแสดงข้อมูลในรูปแบบของตารางด้วยนะครับลองกดส่งดูนะครับ เขาจะให้ข้อมูลที่เป็นอาหารไทยที่เรารู้จักไหมนะครับ เดี๋ยวเราลองมาลุ้นกัน ขึ้นมาก็ต้มยำกุ้งเลยนะครับ ผัดไทย ส้มตำ แกงมัสมั่นนะครับ ก็ถือว่าเป็นอาหารที่ติดอันดับ top 10 นะครับของคนไทยนะ แล้วก็คนทั่วโลกก็รู้จักอาหารเหล่านี้เป็นอย่างดีนะครับ และที่สำคัญครับแสดงออกมาในรูปแบบของตารางนะครับ แล้วก็ให้ข้อมูลเว็บไซต์อ้างอิงด้วย ถือว่าก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็เขาก็ไปค้นข้อมูลมาจากเว็บไซต์ให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวจะลองคลิกดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นตรงนี้นะครับ พอเราคลิกปุ๊บ มีแหล่งอ้างอิงทุกอันเลย ตัวนี้ถือว่าชอบนะครับ ผมเองชอบมากเลยก็คือให้ข้อมูลมาแล้วก็บอกด้วยว่าตรงข้อมูลแต่ละอันมาจากตรงไหนนะครับ ตรงนี้มันเหมือนเป็นการผนวกเอาตัว Search Engine เข้ามาในนี้ด้วยนะครับนะโอเค ผ่านไปนะครับสำหรับ ข้อมูลตรงนี้นะครับ ดูเสร็จแล้วก็ปิดได้เลยนะครับ จากนั้นครับ เดี๋ยวจะลองดูว่าเขาสามารถที่จะ เข้าถึงเว็บไซต์ หมายความว่าไปอ่านข้อมูลจากเว็บไซต์แล้วเอามาทำงานให้เราได้ไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสั่งแบบนี้นะครับ อ่านเนื้อหาจากเว็บไซต์ เว็บไซต์นี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูนะครับว่ามันคือเว็บเกี่ยวกับอะไร ข้อมูลนี้เป็นเว็บไซต์ของ ibm.com นะครับ แล้วก็มีข้อมูลเกี่ยวกับตัวอะไรคือ Deep Learning นะครับ แล้วก็เป็นเนื้อหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ Deep Learning เป็นภาษาอังกฤษนะครับ โอเคนะ เรากลับมาตรงนี้นะ ปกติแล้วถ้า คำถาม prompt นี้นะครับ สามารถใส่ใน ChatGPT ได้ เขาจะวิ่งไปดึงข้อมูลออกมาให้เรานะครับ ไปเปิดเว็บนี้แล้วก็เขาจะไปเอาเนื้อหาจากนั้นมาออกข้อสอบให้เราได้ แต่ Grok จะทำได้ไหม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เขาเริ่มไปค้นข้อมูลนะครับ ทำได้ไหมครับ นะครับ เขาเข้าถึงเว็บของ IBM นะครับ เป็นรูปผึ้งนะ เป็นรูปผึ้งตัว เล็กๆตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการดึงข้อมูลสร้างข้อสอบเกี่ยวกับ Deep Learning มาให้เรานะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ถือว่าเยี่ยมนะ อันนี้ก็ถือว่าให้ 10 เต็มเหมือนกันนะครับนะ ในข้อตรงนี้นะครับ ตอนนี้เขาก็พยายามพ่นคำตอบทั้งโจทย์และคำตอบออกมาให้เรานะครับ ก่อนที่นำไปใช้เนี่ยเราก็เช็คดูด้วยว่ามันถูกต้องไหมนะครับ ถ้าถูกต้องเนี่ยเราก็สามารถเอาข้อมูลตรงนี้ไปใช้ประโยชน์ได้ในเชิงวิชาการหรือเอาไปปรับแต่งใหม่ได้นะครับ ให้มันมีความ ถูกต้องหรือว่าให้มันเหมาะสมกับผู้เรียนนะครับ เมื่อเราเอาไปทำเป็นแบบทดสอบหรือทำเป็นข้อสอบนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับนะ ถือว่าผ่านเลยนะครับ ข้อนี้นะแต่ก็ต้องลองเยอะๆนะครับว่าเขาเก่งจริงหรือเปล่านะครับ คราวนี้ถ้าพูดถึงข้อมูลในระดับเบื้องต้นในบริบทภาษาไทยเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้เขาไปลองสร้างภาพบ้างนะครับ ลองดูนะ เราจะพิมพ์พร้อมแบบนี้เข้าไปครับ สร้างภาพหญิงไทยสวยน่ารักอายุ 28 ปีผมยาว ใส่ชุดไทยสบายสวยงามสีชมพูเต็มไปด้วยเครื่องประดับลวดลาย ทำด้วยทองนะครับ กดส่งครับ สร้างรูปภาพได้ไหมนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนจะขึ้นมาประมาณ 4 รูปนะครับ เดี๋ยวให้เวลาเขาทำการ generate รูปออกมานิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกัน นะครับ ตอนนี้ดูหน้าตาแล้วก็ถ้าพูดถึงว่าเหมือนคนไทยไหมก็ให้คะแนน ผมว่าไม่ 9 ก็ 10แล้วครับ ใช้ได้นะ แล้วก็ดูเครื่องแต่งกายนะครับ ก็ จากประสบการณ์นะครับ ถ้าพูดกันแบบไม่อวยเลยนะ ก็ถือว่าเครื่องแต่งกายก็ออกมาในแบบของคนไทยหน่อยนะ แต่ในมุมมองของผมก็อาจจะมีการผสมผสานแบบ ออกทางอินเดียนิดนึงนะครับ แต่ก็ได้อยู่นะ ได้อยู่นะครับ โอเค ถือว่าผ่านนะ หน้าตาออกคนไทยได้เลยนะครับ คราวนี้ลอง เอาพร้อมคล้ายๆกันนะครับ แต่ผมจะประยุกต์ให้เขา สร้างเป็นภาพการ์ตูน แล้วก็เป็นภาพการ์ตูนแบบ Pixar Style นะครับเป็นแบบ 3D บอกเขาด้วยว่าเป็น 3D เป็นการ์ตูน 3D แบบสไตล์ของ Pixar นะครับ ก็เป็นพร้อมแบบคล้ายๆข้างบนนะครับ แต่ขอเป็นหญิงไทยน่ารักอายุสัก12 ขวบเอาเป็นเด็กน่ารักนะครับ ลองดูซิเขาจะทำออกมาได้เป็นอย่างไรนะครับ มาลุ้นด้วยกันนะ ว่า AI นี้จะสร้างภาพได้เก่งแค่ไหนนะครับ เท่าที่ดูหญิงไทยเมื่อกี้ใช้ได้ ลองดูนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นโครงมาแล้วครับ มารับชมกันนะ สวยไหม ว้าวไหมครับ โอ้โห เห็นแล้วชอบนะ ผมเห็นแล้วชอบครับ ถือว่าเป็นตัวการ์ตูน 3D Pixar Style ได้สวยนะ และที่สำคัญครับ จุดเด่นเลยเท่าที่ตัวผมเองเคยลองสั่งจากตัวแพลตฟอร์มที่เป็น AI สร้างภาพ 3D นะครับ ที่เป็นชุดไทยนะ ไอตัวนี้ว้าวสุดนะ ตัวอื่นจะสร้างเป็นแบบไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวใครมีโอกาสไปลองสร้างเป็นพวกนักรบไทยบ้างนะ อยากรู้ว่าตรงไหมนะครับ สวยเลยนะครับ อันนี้ใช้ได้นะ อันนี้ก็ให้ 10 เต็มนะครับนะคราวนี้มาดูต่อนะครับ อยากรู้ว่าเขาสร้างวิดีโอได้ไหมนะครับลองดูนะครับ ลองดู สร้างวิดีโอการ์ตูนเด็กกำลังปั่นจักรยานส่งพิซซ่า ลองดูนะครับได้ไหมหรือเขาอยากให้เราสั่งแบบนี้นะครับ เหมือนเขาหยุดการทำงานไปละ ลองดูนะครับลองดูนะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้ล่ะยังไม่ได้นะครับ อันนี้ก็คือยังสร้างเป็นวิดีโอออกมาไม่ได้นะ แต่ก็ถือว่าเป็นข้อด้อยไหม ผมมองว่าเขากำลังเพิ่งเปิดตัวนะ คงต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับอาจจะมีการเพิ่มฟีเจอร์นี้เข้าไปในอนาคตนะ แต่เบื้องต้นเนี่ยถือว่าเรื่องอื่นเขาก็ทำได้ดีนะครับเดี๋ยวพามาดูเรื่องอื่นบ้างนะครับ ตอนนี้บริบทภาษาไทยเนี่ยใช้งานได้เลยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะลองทดสอบนะครับ อยากรู้ครับว่าถ้าเกิดว่าเราจะเอาข้อความนี้นะครับ ที่เป็นรูปภาพนะ ผมอยากรู้ว่าเขาสามารถถอดข้อความออกมาจากรูปภาพได้ไหมนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการอัปโหลดนะครับ รูปภาพคลิกตรงที่รูปคลิปหนีบกระดาษนะครับ select file แล้วก็ไปเลือกรูปที่เราต้องการขึ้นมานะครับ ต้องการข้อความทั้งหมดจากรูปที่แนบนี้นะครับ กดส่ง จะดูนะครับว่าเขาสามารถถอดข้อความออกมาได้ไหมนะครับนะครับ ถอดได้ไหมนะครับเท่าที่ดูนะครับ เท่าที่ดูนะดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ถูกไหมครับ โอ้ ค่อนข้างเก่งนะครับ เดี๋ยวนะครับพอดีอาจารย์เปิดหลายจอนิดนึง เดี๋ยวขอย่อลงนิดนึงนะครับ เท่าที่ดูการเปรียบเทียบนะครับ เป๊ะนะครับเป๊ะเลยนะ แต่ก็ตรงนี้มีตัว underscore หายไปนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะหายไปนิดนึง แต่ดูโดยรวมแล้วนะครับคิดว่า90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเขาถอดออกมาได้อย่างถูกต้อง นะครับใช้ได้เลยนะครับเรื่องถอดข้อความนี้ ไว้ใจเขาได้เลยนะแล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะครับก็ยังคงถูกต้องนะครับ โอ้ใช้ได้เลยนะครับเป๊ะนะครับ เยี่ยมนะครับ ตรงนี้ มากกว่าใส่เท่ากับมาด้วยอันนี้ไม่มีเท่ากับนะครับ นะครับ ก็คงให้ถ้าเต็ม 10 ให้ 9.5 นะครับเราต้องตรวจทานนะครับข้อมูลที่เขา ทำออกมาให้เรานะครับว่ามันถูกต้องเป๊ะไหมนะครับถือว่าให้ 9.5 เลยนะครับเรื่องนี้นะ คราวนี้มาดูเรื่องอื่นบ้างผมอยากรู้ว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะวิเคราะห์ หรือว่าคำนวณหรือหาคำตอบในไฟล์ PDF โทษทีครับในไฟล์ .csv ได้ไหมซึ่งเป็น Data นะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดู อันนี้เป็นไฟล์ Data นะครับซึ่งเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ ข้อมูลผู้ป่วยโรคหัวใจนะครับซึ่งก็จะมีทั้งหมดประมาณ 14 คอลัมน์มีอายุมีเพศ นะครับแล้วก็มีข้อมูลทางการแพทย์นะครับแล้วก็ทั้งหมดนี้นะครับ Data มีทั้งหมด303 ชุดนะครับเพราะว่าเราต้องตัดหัวที่ด้านบนออกไป 1 บรรทัดนะครับก็จะมี 303 ชุดครับเดี๋ยวเขาลองให้เขาคำนวณดูนะครับว่าเขาจะเข้าใจตรงนี้ได้ดีแค่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะทำการอัปโหลดไฟล์นี้ขึ้นไป นะครับ ลองถามเขาดูนะครับ ข้อมูล นี้ คืออะไรและมีจำนวนเท่า มีจำนวนกี่ชุด ลองดูนะ โอเคครับเขาเริ่ม รับงานเราไปนะแล้วก็เขาก็บอกว่ามันเป็นข้อมูลผู้ป่วยนะครับ แล้วก็ บอกว่าเป็นการข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการทำนายโรคหัวใจนะครับแล้วก็เขารู้ด้วยว่าแต่ละคอลัมน์นะครับมีคอลัมน์ชื่ออะไรบ้างราคาแต่ละค่าเป็นอะไรได้บ้างนะครับตรงนี้ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะแล้วก็คอลัมน์สุดท้ายเป็น output นะครับเขาสามารถที่จะรู้ว่ามันเป็นการวินิจฉัยนะครับซึ่งจะบอกได้ว่าเป็นคนนี้ผู้ป่วยรายนี้นะครับ ถ้า0เนี่ยก็คือไม่เป็นโรคหัวใจนะถ้า1ก็คือเป็นโรคหัวใจครับ เดี๋ยวเขา ช่วยนับจำนวนนะครับ เขาบอกว่ามี 1 ชุดนะครับเขาอาจจะเข้าใจผิดนิดหนึ่งนะครับ มี จำนวนเท่าใด ลองดูนะครับ ลองถามอีกสักครั้งหนึ่งให้เขาลองแก้ตัวดูนะ ตอบถูกครับ มีทั้งหมด 303 แถวนะครับ ถูกต้องนะครับนะ ข้อมูล ทั้งหมด แบ่งเป็นเพศ ชาย และหญิง อย่างละ เท่าใด ลองให้เขาดูนะ ลองให้เขาลองคำนวณดูนะครับ ลองดูนะ จะตอบ คำนวณได้ไหม คำนวณได้ถูกต้องนะครับนะ เพศชายนะครับให้ เซ็กซ์เท่ากับ1นะครับคำนวณได้207 คน แล้วก็เพศหญิงนะครับ มีสถานะเป็น0นะครับคำนวณได้96 คนนะครับถือว่าถูกต้องนะครับ เดี๋ยวลอง challenge เขาต่อนะครับ นำข้อมูล เพศที่ได้นี้ไปสร้างเป็น กราฟ วงกลม ลองดูนะ ผมพิมพ์ผิดนิดนึงนะครับ เขาไม่สามารถสร้างกราฟได้ในตอนนี้นะครับนะก็ น่าเสียดายนะครับน่าเสียดายนะถ้าเขา สร้างกราฟได้ตรงนี้ถือว่าจะเยี่ยมมากเลยนะครับ แล้วก็มีจุดไหนอีกไหมที่อยากลองทดสอบดูนะครับ เรื่องของความปลอดภัยนะครับที่อาจารย์อยากให้พวกเราได้รู้ด้วยว่าไอตัว Grok เนี่ยนะครับเขาให้ความสำคัญกับเรื่องความปลอดภัยข้อมูลของเราแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูที่เมนูตรงนี้นะครับ เมนูที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับคลิกเข้ามา มาดูที่ setting แล้วก็มาดูที่ data นะครับ โอเคเลยนะครับ improve the model นะครับ เบื้องต้นค่า default นะครับค่า default นะครับก็คือเขาปิดไว้นะครับก็คือการที่จะพัฒนาโมเดลให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ย นะครับเขาปิดไว้นะครับก็คือเขาไม่ได้เอาข้อมูลเราไปใช้ในการ train ทำให้ AI เก่งขึ้นนะครับนอกจากว่าเราจะต้องมาสไลด์ตรงนี้ให้เป็น on นะครับเขาถึงจะ ได้รับอนุญาตจากเรานะครับแล้วก็เอาข้อมูลนี้ไป train โมเดลเขาให้เก่งขึ้นนะครับอันนี้ถือว่า เป็นจุดแข็งอย่างหนึ่งนะครับที่จะทำให้ User รู้สึกว่า ระบบเขามีความปลอดภัยนะครับแต่ถ้าเราอนุญาตเราก็สไลด์เป็น on นะครับแต่ถ้าโดย default แล้วมันถูกปิดอยู่นะครับตรงนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับทำได้ดีนะครับเรื่องของความปลอดภัยของข้อมูลส่วนตัวนะครับ อย่างอื่นก็เป็นในเรื่องของการปรับภาษานะครับ การปรับภาษา การ ปรับพวกโทนสว่างโทนมืดอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะ ว่าชอบโทนแบบไหนนะครับ โอเคเราก็ไปลองเล่นดูนะครับ ถือว่า interface โดยรวมใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ทำงานได้โดยรวมนะครับ ถ้าให้ 10 คะแนนเต็มนะ อาจารย์ให้ประมาณ 8 เต็ม 10 นะครับ เรื่องของตัวการเข้าถึง การสร้างภาพวิดีโอเนี่ย ตอนนี้ยังสร้างไม่ได้ นะครับ ยังสร้างไม่ได้นะ แล้วก็การสร้างกราฟแบบต่อเนื่องก็ยังสร้างไม่ได้นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าต้องให้เวลาเขาหน่อยนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาน่าจะมีการพัฒนาตัวโมเดลเขาให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้เป็นการเปิดตัววันแรกนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีแล้วนะครับ คราวนี้สิ่งแรกเลยที่อาจารย์เข้ามาปุ๊บ หากันอยู่สักพักหนึ่งนะครับ ว่าเขาเอาไปเก็บไว้ตรงไหน ก็คือไอ้บทสนทนาที่คุยกันไว้เนี่ยครับ เขาเอาไปเก็บไว้ตรงไหนนะครับ พยายามคลิกหาดูก็ไม่เห็นนะครับนะ ก็มาลองคลิกดูนะครับ ปรากฏว่าเขาเอามาเก็บไว้เนี่ยตรงนี้ครับ เป็นรูป search นะครับ เป็นรูปแว่นขยายนะ คลิกเข้ามาปุ๊บ นี่เขาอาจจะมาเก็บไว้ตรงนี้นะครับ ลองคลิกดูนะครับปุ๊บ แป๊บหนึ่งนะครับ เขาก็น่าจะไป น่าจะ feed ขึ้นมานะลองรี ลองดู ใช่ไหม ไม่ใช่ เมื่อกี้อาจารย์ค้นแล้วมันขึ้นมานะครับ โทษทีนะครับ เดี๋ยวจะลองใหม่ current ปุ๊บ ตรงนี้ถือว่ายัง history เนี่ยครับ history นะครับ ก่อนหน้านี้จะลองกดตรงนี้นะครับ พอดีจะดันไปสั่งซ้ำแล้วมันอาจจะไปทับ log ของเขานะ แต่ถ้าเราอยากเรียกตัวบทสนทนาเก่าขึ้นมานะครับ ต้องขออภัยเมื่อกี้อาจารย์ไปเรียกใช้เมื่อกี้เขาเลย อาจจะเข้าใจว่า log ถูกเปลี่ยนไปละ ก็มาคลิกตรงนี้ได้นะครับ today นะเราก็จะมีตรงนี้ให้เรากดนะครับ เพื่อดึงตัว conversation เดิมขึ้นมาใช้งานนะครับ โอเคครับ ก็เป็นการรีวิวนะครับ เพื่อให้เราเห็นภาพโดยคร่าวๆว่า Grok เนี่ยนะครับก็เป็น AI ตัวหนึ่งที่น่าใช้นะครับ ก็วันนี้เป็นวันเปิดตัววันแรกนะครับ พวกเราลองมาใช้ดูนะ มีคอมเมนต์อะไร อยากจะพูดคุยอะไร อยากสอบถาม อยากจะเสนอแนะอะไร พิมพ์มาคุยกันที่ด้านล่างได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ จะได้มีความรู้ดีๆมาฝากทุกท่านอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ